สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราก็จะคุยกันในเรื่องแก่นธรรมอริยสัจสี่ ของนายแพทย์เอกชัยจุลจาริตกันต่อนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่อง ตอนที่หนึ่งปฏิจจสมุปบาท หรือทุกข์สมุทัยนิโรธ ความหมายของคำว่า ปฏิจจสมุปบาท ในพจนานุกรมพุทธศาสตร์คือ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยต่อเนื่องกันมา ความหมายของปฏิจจสมุปบาท คือ ที่ผู้เขียนตีความไว้ ผู้เขียนก็คือ คุณหมอเอกชัยหรือนายแพทย์เอกชัยจุลจาริตเนี่ยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับยุคปัจจุบันก็คือกระบวนการทางใจ ก็คือจิตหรือจิตใจที่เป็นกิเลส และเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ทางจิตใจ สำหรับกระบวนการทางใจที่ไม่เป็นกิเลสและไม่เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์นั้น เป็นกระบวนการทางใจทั่วไปและไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาท การตีความของผู้เขียนที่ว่ากระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสก็เพราะว่าทุกๆขั้นตอน หรือทุกๆหัวข้อธรรมในปฏิจจสมุปบาทนั้น เป็นขั้นตอนทางใจที่เป็นกิเลส โดยมีเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมาในลักษณะของกระบวนการทางธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ และเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ทางจิตใจที่ทุกท่านสามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เพื่อให้บทความกระชับจึงขอย่อประโยคที่ว่ากระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสและเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ทางจิตใจ ย่อเป็น กระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส และคำว่าจิตใจเป็นคำเดียวกัน กับคำว่า จิต ใจ มโน การที่ผู้เขียนใช้คำว่าจิตใจเป็นส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเป็นคำที่ใช้ควบคู่กับคำว่าร่างกาย อีกทั้งเป็นคำที่ไพเราะและป้องกันไม่ให้สับสนกับคำว่าดวงจิตดวงใจและดวงวิญญาณ ซึ่งบางครั้งก็ใช้คำว่าจิต หรือใจตามความเหมาะสม การตรวจสอบและพิสูจน์กระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสหรือเจือปนด้วยกิเลสนั้นทำได้ง่าย เพราะทุกคนเคยมีความทุกข์มาแล้วถึงขั้นเชี่ยวชาญก็ว่าได้ อย่างเช่นแม่ชี จึงทำให้สามารถตรวจสอบได้โดยการมีสติระลึกถึงกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสของตนเองในช่วงที่เคยมีความทุกข์ขณะเดียวกัน ถ้ามีความทุกข์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็จะสามารถพิสูจน์ได้โดยการมีสติรู้เห็นและรู้ทันกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสได้ทันที ขอเพียงให้มีเจตนาที่จะ มีความตั้งใจมีสติและมีความเพียรในการสังเกตกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสในชีวิตประจำวัน แล้วสมองของท่านก็จะทำหน้าที่ตามที่ได้ตั้งเจตนาเอาไว้ การอธิบายกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสจะครอบคลุม3เรื่อง เพราะเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกัน มีเหตุปัจจัยโดยตรงดังนี้ 1. ความทุกข์ หรือทุกข์ 2. สาเหตุของความทุกข์หรือสมุทัย 3. ความดับทุกข์หรือนิโรธ คำว่า ปฏิจจสมุปบาท อ่านออกเสียงว่าปฏิจจสมุปบาท ไม่อ่านออกเสียงว่าปฏิจจสมุปบาทเพราะคำว่า สมุปสมุป ให้ออกเสียงต่ำคล้ายกับคำว่าสมุดแต่ออกเสียงปอแทนดอ เพื่อความสะดวกต่อการศึกษา เรื่องกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสขอความกรุณาให้ท่านผู้อ่านได้โปรดอ่านออก หัดออกเสียงและจำคำว่าปฏิจจสมุปบาทให้ขึ้นใจด้วย ต่อจากนี้ไปทุกประโยคหรือทุกตอนกรุณาตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยประสบการณ์ตรงที่ผ่านมาในอดีตและที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของตนเอง เพื่อให้เกิดปัญญาทางธรรมโดยไม่ต้องเชื่อ ความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทและการพึ่งตนเอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเรื่องความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นย่อมเห็นปฏิจจสมุปบาท ภิกษุทั้งหลายแท้จริงอริยสาวกหรือสาวกที่ประเสริฐ ผู้ได้เรียนรู้อริยสัจสี่แล้ว ย่อมมีปัญญาหยั่งรู้ หรือมีปัญญา ในเรื่องนี้โดย ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อันนี้มาจากพุทธธรรมหน้า 79 ปอ.ประยุตโต คำตรัสสอนในตอนที่หนึ่งเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของปฏิจจสมุปบาท ที่เป็นส่วนหนึ่งของแก่นธรรม ในพระพุทธศาสนา มีคนหลายคนเข้าใจผิด ลงมือปฏิบัติธรรมโดยไม่มีความรู้ว่า ทุกข์คืออะไร มีสาเหตุจากอะไร และความดับทุกข์หรือนิพพานเป็นอย่างไร จึงเป็นผลให้ความสำเร็จในการฝึกปฏิบัติธรรมไม่ดีเท่าที่ควร รวมทั้งตัวแม่ชีด้วย คือมีทุกข์มาตลอด แต่ไม่รู้จักนิยามของคำว่าทุกข์ ว่าทุกข์คืออะไร และไม่รู้จักสาเหตุของทุกข์ ซึ่งจริงๆแล้ว เราเป็นผู้ทำทั้งสิ้น เราจะไปเห็นความดับทุกข์อะไรกันเล่า และยังไม่เคยรู้ไม่เคยเชื่อเลยว่าทุกข์นิพพานคืออะไร มีจริงหรือไม่ หรือ เป็นเพียงคำพูดสวยๆ แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ รู้แล้วและกำลังเดินทางอยู่ใน อริยมรรคมีองค์8แล้วก็จัดว่าเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า คนหนึ่ง ประกาศตัวมาตั้งแต่พ.ศ. 2556 ละ โดยที่มุ่งมั่นว่าฉันจะไปนิพพานตั้งแต่ มกราคม 2554 และ รู้ถึงความหมายของปฏิจจสมุปบาท เมื่อ ธันวาคม 2553 ซึ่งความจริงได้ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ 2515 แต่ศึกษาแบบ ตาบอดคลำช้างมั้ง โง่ๆเซ่อๆ ทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่ไม่รู้หรอกว่าความจริงสุขที่แท้จริงไม่มีหรอก ถ้าจะสุขที่แท้จริงก็คือต้องดับสนิท ซึ่งความทุกข์ ก็คือต้องดับ สมุทัย ต้องประหารสมุทัย ต้องละสมุทัยไป คือตัณหาทั้งหลายทั้งปวง แต่อยู่ด้วยตัณหา แต่โชคดี หรือโชคร้ายก็ไม่รู้ที่ ได้รู้ตัว ก่อนที่จะถึงวาระสุดท้าย ว่าสิ่งที่ทะยานอยากสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนา มันเป็นเพียง แครอท ที่ผูกไว้ให้ลาเดินไปข้างหน้าเท่านั้นเอง ล่อให้ลาเดินไปข้างหน้า แล้วลาตัวนั้นจะเดินไปไหนจุดหมายปลายทางเหมือนกันทุกคน คือเชิงตะกอน หรือไม่ก็หลุมฝังศพ แล้วก็สลาย ธาตุลมดับ ไฟก็ดับ ธาตุน้ำก็แตกทำลายออกทะลักทลาย ไปทั่วทุกขุมขน แล้วในที่สุด ดินก็กลับคืนสู่ดิน ก็มีเท่านี้ การไม่มีความรู้เรื่องทุกข์ก็ย่อมไม่รู้ว่า ทุกข์อะไรบ้างที่ต้องดับและดับได้หรือยัง การไม่มีความรู้เรื่องสาเหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยก็ย่อมไม่รู้ว่าต้องดับสาเหตุความทุกข์ที่ตรงไหนและดับอย่างไร การไม่มีความรู้เรื่องดับทุกข์หรือความดับทุกข์หรือนิโรธหรือนิพพานว่าเป็นอย่างไร ก็ทำให้ไม่สามารถประเมินผลได้ว่าได้ปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดได้อย่างถูกต้องจนเข้าถึงภาวะความดับทุกข์หรือไม่ แต่ตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 2560 เป็นต้นไป ได้รู้ซึ้ง ถึงความทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจอย่างแนบแน่นอย่างสนิท อย่างแทบจะคลุ้มคลั่งสติแตก และ เมื่อพ.ศ. 2561 ความทุกข์ทรมานก็ซ้ำเติมทั้งกายทั้งใจมากอีก จนกระทั่ง ซาบซึ้งว่า สิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดจากอะไรมันเกิด เพราะ กรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมปัจจุบันหรือกรรมเก่า ที่ สร้างผลขึ้นมา แล้วก็ได้ พบว่ามรรคมีองค์แปด เดินไปสู่ความดับทุกข์ได้ คำตรัสสอนในตอนที่สองเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าสาวกที่ประเสริฐหรืออริยสาวก คือผู้ที่มีความรู้ในอริยสัจสี่ย่อมมีปัญญาในการศึกษาอริยสัจสี่ ตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสโดยไม่ต้องหลงเชื่อผู้อื่น ตอนที่ ยังไม่เห็นมรรคมีองค์แปดอย่างถ่องแท้ก็หลงเชื่อ ครูบาอาจารย์ต่างๆอย่างแนบแน่นอย่างสนิทว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใช่แน่ๆไปแน่ๆแต่ความจริงแล้วได้มารู้ซึ้ง เมื่อ ได้รู้แจ้งชัดถึงมรรคมีองค์แปด และได้ พาตัว ไม่อยากจะใช้คำว่าถลำใช้คำว่าพาตัวดีกว่าเพราะว่าถลำนี่มันพรวดพราดพรุบโผล่เข้าไปเลย แต่มันพาตัวก็คือค่อยๆพาตัวเองเนี่ย เดินเข้าไปในมรรคมีองค์แปดเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป แล้วรู้ด้วยว่าไม่ผิดทาง และ คิดว่าจะไม่หลงเชื่อใครอีกต่อไปแล้วนอกจาก ทางเดินของตนเอง ถ้าไม่รู้จักกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส ก็จะดับสาเหตุของความทุกข์ไม่ตรงประเด็น ก่อนที่จะฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8จำเป็นจะต้องศึกษารายละเอียด ในกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสซะก่อน ถ้าท่านไม่เข้าใจเนื้อหาของกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส ก็จะไม่สามารถดับสาเหตุของความทุกข์ได้ตรงประเด็น จึงให้ทำให้ดับความทุกข์ได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือดับไม่ได้เลย หรือกลับมีความทุกข์มากขึ้นกว่าเดิมซะอีก บางท่านไม่ได้ศึกษากระบวนการทางใจที่เป็นกิเลสซะก่อน แต่ลงมือปฏิบัติธรรมด้วยความหลงเชื่อ และความศรัทธาที่มีต่อผู้สอน อย่างเช่นแม่ชีเป็นต้น ขณะเดียวกันผู้สอนก็ไม่รู้แจ้งชัดในกระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส จึงอาจสอนให้ดับสาเหตุของความทุกข์ที่ไม่ตรงประเด็น บางครั้งอาจทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยาก ใช่เลย เป็นผลให้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย จริงด้วย และเป็นที่น่าห่วงคืออาจมีกิเลสและความทุกข์มากขึ้น รวมทั้งเกิดความเข้าใจผิดและ เสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาไปซะเลย ชาวพุทธทุกท่านควรอย่างยิ่งที่จะ ศึกษา กระบวนการทางใจที่เป็นกิเลส หรือ ปฏิจจสมุปบาทให้รู้แจ้งชัดตามความจริง ตามความเป็นจริงที่ตรวจสอบและพิสูจน์ได้ในปัจจุบันชาติซะก่อน เพื่อจะได้ดับสาเหตุของความทุกข์ และ ดับได้ตรงประเด็นในชีวิตประจำวันนี้เอง เดี๋ยว วันนี้เราก็ เกริ่นมาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ต่อไปเราก็จะได้รู้ กระบวนการทางจิตใจ หรือองค์ประกอบทางจิตใจ ก็สำหรับวันนี้เรา เวลาเราคุยกันเรื่องนี้เราก็คงจะต้อง เดินกันไปช้าๆ อย่างเช่นแม่ชีเนี่ย ประกาศตัวเองว่าฉันจะไปนิพพาน <laughs> ประกาศตั้งแต่มกราคม 2500 54 เพราะว่าเมื่อธันวาต่อมกรา ได้รู้ถึงปฏิจจสมุปบาท รู้ก็แค่รู้ความหมายอะนะคะ ได้รู้วงรอบ ใช่ ได้รู้ ทุกข์รู้สาเหตุ แล้วก็ รู้ว่าจะต้องดับมันให้ได้ แต่ไม่รู้ถึงมรรคมีองค์แปด เสร็จแล้วพอนั่งสมาธิ เสร็จ ไม่รู้อะไร เงยหน้าขึ้นบน พระบูชาบนหิ้ง แล้ว กล่าวด้วยเสียงกำเริบเสบสารว่าฉันจะไปนิพพาน โอ้ยกำเริบจริงๆกำเริบ กำเริบแล้วก็โง่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใจหายวาบเลยนะพอเอ่ยคำนี้ออกไปเพราะว่ามันเหมือนคำปฏิญาณต่อหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะว่าปฏิญาณต่อหน้า อิมเมจของท่าน ดูเอาเถอะคนเรา จากนั้นมา ธรรมะก็ได้บังเกิดขึ้น ก็ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่รู้จะทำอย่างไร แล้วก็ได้แต่คำรามทุกครั้ง ว่าเวลาได้ฟังครูบาอาจารย์พูดถึงมรรคมีองค์แปดช่วยได้นะมรรคมีองค์แปดช่วยได้ คำรามทุกครั้งว่าแล้วทำอย่างไร แล้วก็เจอกับสิ่งที่ยาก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 เพราะมันไม่ตรงกับจริตของตนเอง แต่ตอนนี้ได้รู้แล้วอะ ในเมื่อ โง่โง่เซ่อเซ่ออย่างเงี้ย ก็คลำกันไปตาบอดคลำช้าง คลำด้วยตาที่บอดนั่นแหละ จนกว่าจะสเปะสปะคลำไปทั่วทั้งตัวก็อาจจะประเมินได้ว่าช้างเป็นอย่างนี้นะช้างเป็นอย่างนี้ช้างเป็นอย่างนี้ช้างเป็นอย่างนี้ อ๋อรวมทั้งหมดช้างเป็นอย่างนี้ แล้ว ก็มี หมอใจดีมารักษาโรคตาให้ หมอใจดี ใช้ยาคือธรรมะ มาปฏิติประต่อประกอบรักษาทีละนิดทีละหน่อยจน เกิดอาโลโกหรืออาโลโกอุทปาทิ หมอใจดีองค์นั้นเนี่ย คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ไม่ได้เพ้อเจ้อนะคะ แล้วการที่แม่ชีบอกกับเพื่อนว่า พระพุทธเจ้ามาสอนแม่ชี ก็พระพุทธเจ้าบอกว่า องค์ธรรมะนั่นแหละ คือ ศาสดาแทนพระพุทธองค์ ฉะนั้นเมื่อธรรมะบังเกิดแก่แม่ชี โดยที่แม่ชียังตาบอดอยู่ ยังคลำอยู่ แต่แม่ชี ก็ยังอุตส่าห์ละล่ำละลักบอกไปว่าพระพุทธเจ้ามาสอน ค่ะ จะเดินต่อไปตามทางเส้นนี้เรื่อยๆ สำหรับวันนี้เรา คงจะคุยกันเรื่องธรรมะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สิ่งใดที่เป็นกุศล ที่แม่ชีได้ประกอบมา ก็ ขอมอบให้กับ ญาติธรรม เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย และเพื่อนที่จูงมือกันเดินไป ในเส้นทาง สายประเสริฐหรืออริยมรรคนี้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปพร้อมกันกับแม่ชี จนกว่าจะถึงปลายทาง เพราะแม่ชี มองเห็นจุดหมายปลายทางแล้ว ว่า ขุมทรัพย์นั้นมีจริง พระนิพพานมีจริงตั้งแต่พ.ศ. 2556 ประมาณเดือนเมษายนเนี่ย ได้เห็นแล้ว แต่ขอโทษทีเถอะ ยังหาลายแทงไม่เจอค่ะ ยังมีคำว่าแล้วทำอย่างไรแล้วทำอย่างไร จากพ.ศ. 2556 ที่ได้เห็นว่า นิพพานมีจริง ความดับทุกข์มีจริง แต่ก็ยิ่งทุกข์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 เรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่านั่นแหละ คือลายแทงล่ะ ไม่รู้จริงๆ จนกระทั่งไปธุดงค์ แล้ว ได้จับลายแทง ว่าเส้นทางนี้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  คือเดินทางทางเดินไปสู่ ความหลุดพ้นหรือความดับสิ้นไปแห่งทุกข์ ค่ะ มรรคมีองค์แปด ทางนี้ใช่แน่นอน เดินกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ ความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทุกคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ